ดีใจมากเลยที่พี่ยูเริ่มมองเห็นเราแล้ว พี่ยูเอ้ย ขอบคุณด้านบนนะคะ ขอบคุณท่านที่อยู่ด้านบนด้วย ที่เข้ามาชมวิวสวยๆ สองข้างทางด้วยกันนะคะ ขอบคุณแม่กาวนะคะ ขอบคุณแม่กาว ขนาดยากลูกอยู่เนาะแม่กาวเนาะ <laughs> น้องออนก็ตื่นมาทันพอดี ขอบคุณน้องออน บ้านลักกี้ก็เริ่มมีค่ะพี่สุใช่ไหม อุ้ย ให้โชคๆปังๆเด้อ สุคนสุคนนั่นล่ะ โชคๆปังๆ ยินดีด้วยจ้า ขอบใจจ้าเพื่อน ขอบใจจ้าเพื่อนสาว มืดครึ้มเลยเนาะ อากาศมื้อนี้ วันนี้ท้องฟ้าไม่โปร่งเท่าไหร่เนาะ มืดบ่โปร่งเท่าไหร่ มาเอาแหม เอาดอกไม้มาฝากจ้าว่าซั่น โอ้ย thank you เพื่อน <laughs> น่ารักมากเลยเพื่อนสาวเอาดอกไม้มาฝาก แม่กาวก็เสิร์ฟกาแฟให้กับคุณยายไพนะคะ เอ้าไผสิยกบ้านเจ้าว่าซั่น <laughs> บอกมาหาข่อยแหน่ว่าติ โอ้ย มื้อนี้ดีใจเด้นี่ มื้อนี้ดีใจ ดีใจ ดีใจ คอมก็ใช้ได้นะคะ มาไลฟ์สดก็มีลมบนมา เพื่อนๆอยู่ด้านบนนะคะ ขอบคุณ ขอบคุณด้านบนด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เพื่อนๆของเราที่เขามาให้กำลังใจเนาะค่ะเนาะ ได้ซุยี่ห้อจ้า ยายสุเลาบ่ฮิว่าซั่นว่า <laughs> บ่ฮี่อีหลีนั่นล่ะ ประเภทที่เขาบอกว่า โอ๊ย ขอบคุณเกือบ 20 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณท่านที่อยู่ด้านบนนะคะ ขอบคุณมากๆเลย ดีใจเด้ ดีใจ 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 เจ้าบ้านประเภทว่า น้องออน บ่กินแต่ขี้มาตีแต่หมาแหมน้องออน คำเบิ่งบ่มี อันนั้นก็เอาเบิดนั่นแหม <laughs> มา มา มายายไพว่าซั่นว่า ขับรถดีๆเด้อพี่สุ ขอบใจจ้ะน้องออน เอ้ย ก็ขับระวังอยู่ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไร เพราะว่าระวังอยู่ มาชมบรรยากาศสองข้างทางของประเทศนอร์เวย์นะคะ ก็อันนี้ก็จะอยู่ทางใต้นะคะ ทางใต้ ไม่ได้อยู่ทางเหนือของนอร์เวย์นะคะ อยู่ทางใต้นะคะ ทางใต้ของประเทศนอร์เวย์ค่ะ บ้านแม่กาว ว่าแต่เปิดไลฟ์บ่มีอีหยังว่าซั่นว่า ก็มาเบิ่งคนเป็นพันแม่นอีหลีล่ะ โอ๊ย งึดหลายบางบ้านเนาะ เออ เขาเจ้าไปเบิ่งแม่ลูกอ่อน ยายไพบ่มีอิหยังจั่งใด เขาเจ้าไปเบิ่งแม่ลูกอ่อน เออ แม่ลูกอ่อนลูกหก สมัยนี้บ่ใครมีแล้วเด้อยายไพ เต็มที่ลูกสองเขาก็พากันปันหมดแล้ว เหลือเห็นแต่แม่กาวนี่ล่ะ เออ เห็นแต่แม่กาวนี่ล่ะ <laughs> แล้วไหลลุๆ ไหลลุๆ ลุๆ ลุๆ ออกมา <laughs>